สวังวิชโยโหหิชยันตุจยมังคะเลหปรา
สวัสดีค่ะ
ทิต
ลูกเพจได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมคะ
ปันลังเก สี เสปัทวิโภคะเรอภิเส
ตอนนี้นะคะอีจันนะคะอยู่ในมณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็น
เก สัพพพุทธานังอาคาปะโต
พิธีเทชนวนนะคะ เพื่อที่จะนำไป
ป โม
หล่อพระคลังในพระคลัง
จติสุนังขัดทังสุมังคะลังสุภาพาตังสุโห
มหาสมบัตินะคะเป็น เทพศักดิ์สิทธิ์แห่ง ประจำกระทรวงการคลังนะคะ
ติตังสุขโนสุโมโหโต
ซึ่งขณะนี้นะคะก็เป็นพิธี
จตุเย ทังพระมจาริสุปทา
ชัยมงคลคาถานะคะโดย
กินังกายกรรมังวาจา
ได้เมตตาจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนะคะเจ้าประคุณธงชัยนะคะ
กัมมังปทากินังปทากินังมโน
เมตตามาเป็นเจ้าพิธีสงฆ์ในวันนี้ด้วยนะคะ
กัมมังปณิทิเตปทากินังปทา
ขณะนี้นะคะ ก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะ
กินา
ก็
นิกตวะ
กำลังนำชนวนนะคะมวลสารมาหล่อนะคะ
นลพันตาเต ป ทากิเน
เพื่อเทลงเป็น
จยันโตโพ
แท่นทองนะคะ
ธิยาโมเล
แล้วก็จะนำไปหล่อเป็นองค์ลอย
สักยานตังนังทิวัฒ
แล้วก็เป็นเหรียญเพื่อให้
โนเทวะสวังวิจโยโห
สาธุชนนะคะได้
หิชยาสุชยมัง
เปิดเช่าแล้วก็บูชากันต่อไปนะคะเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์นะคะ
คะเล อป ราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเส
ซึ่งประธานในพิธีวันนี้นะคะก็
เก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโม
เป็นปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ท่านวรนแสงสนิทนะคะเป็นประธาน
จติสุนังปัตตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโห
พิธีวันนี้นะคะซึ่ง พิธีเทชนวน หล่อพระคลังในพระคลัง มหาสมบัติวันนี้นะคะเนื่องในวาระโอกาส
ติตังสุขโน สุโมโห
ครบรอบ 150 ปีของกระทรวงการคลังนะคะก็ได้จัด
โต จตุเหตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมัง
พิธีหล่อชนวนนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะจัด ทำเป็น องค์ลอยนะคะเป็นองค์ลอย
วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิ
แล้วก็เป็นเหรียญนะคะให้เปิดเช่าบูชากัน ลูกเพจได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมคะ
เต ปทากินังป
ใครที่เข้ามาก็
ทากินานิก
มาร่วมบุญกันนะคะลูกเพจมาร่วม
ต วะ นลพันตาเท
สาธุในพิธีมงคลนี้นะคะ
ป ทากิเนจยันโต
ได้เมตตานะคะ
โพ ธิยาโมเล
สมเด็จจากสมเด็จเจ้าประคุณธงชัยนะคะ
สัก ยานัง
มาเป็น
นันทิวัฒโน
ประธานสงฆ์ในวันนี้ด้วยนะคะ
เทวะสวังวิจโย
สาธุนะคะลูกเพจ
โห หิช
ตอนนี้
ยาสุชยมังคะเล
ที่มณฑลพิธีอยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยารามนะคะ
อป ราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธา อาคาปัตโต
เจ้าประคุณธงชัยนะคะก็ได้เทมวลสารนะคะเป็น
ป โม สติสุนัขัตังสุมังค
มวลสารแบบทองแดงนะคะลงในแท่นหลอมนะคะแล้วก็
ลังสุภาปาตังสุ ติตังสุขโน
ท่านวรุณนะคะ ก็จะ เท
สุโมโหโต
มวลสารลงไปเช่นเดียวกันค่ะ
จะสุเยสังพระมจาริสุปะทัง
เพื่อจะหล่อหลอม ไปเป็น ทองแท่งนะคะแล้วก็จะนำไป ทำเป็น
กาย
องค์ลอยอีกทีหนึ่งนะคะ
กรรมัง วา จากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต
มวลสารนี้ก็จะเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะคะลูกเพจ เพื่อที่จะนำไปทำเป็น หล่อเป็น
ปะทักขินังปะทักขินานิกตวะนลพันตันเท
องค์ลอย พระคลังในพระคลังพระมหาสมบัตินะคะ เป็น เทพศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงการคลังนะคะ
ปะทักขิเน จยันโตโพ
อนุโมทนาสาธุลูกเพจที่เข้ามา
ธิยา โม เล สักยานังนันติวัต
ร่วม มณฑลพิธีในวันนี้ด้วยนะคะ
โน เทวะตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมะทะเลอปราชิตพันลังเกสีเส
ซึ่งในขณะนี้นะคะ
ปะทะปิโต
พระสงฆ์ก็
ทะเลอภิเส
ได้ทำพิธี
เก สัพพพุทธานัง
เจริญพุทธมงคลชัยมงคลคาถานะคะ
อาคาปัตโต
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ปโม
ในพิธีนี้ด้วยนะคะ
สติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโน
อนุโมทนาสาธุ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยนะคะ
สุโมโห โต จะสุเยสังพระมจาริสุป
ก็จะหล่อเป็นทองแท่งนะคะแล้วก็เป็น
ทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโน
เงินนะคะ แล้วก็เป็นทองแดงนะคะ โดยมวลสารนี้ก็จะนำไปหล่อเป็นองค์พระลอย
กัมมังปฏิเต
พระคลังอีกทีหนึ่งนะคะ
เต
แล้วก็จะทำเป็นเหรียญวัตถุมงคล
ปทักขินังปทักขินานิก
ให้ คนได้มา
ตวะนรพัน
เช่าบูชากันนะคะ
ต เตปทักขิเนจยันโตโพธิยา
ด้านนี้นะคะก็เป็น
โมเล สักยานัง
สมเด็จ
ทันติวัต
เจ้าประคุณธงชัยนะคะ
โน
เป็น
ต
ประธานสงฆ์
วังวิจโย
ในวันนี้นะคะ
โห หิจยาสุจยมังคะเล
สาธุร่วมกันนะคะลูกเพจ
อปราชิตปันลังเกสีเส
ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ
ป ทวิโต
ใครที่เข้ามานะคะก็
คะเร อภิเส
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
เก สัพพพุทธานัง
ต้องบอกก่อนว่าพระคลังในพระคลังมหาสมบัติเนี่ยเป็นเทพที่เคารพแล้วก็สักการะบูชาของเราข้าราชการใน
อาคังปัตโต ปโม ตติสุนัข ตัตังสุมังคลัง
กระทรวงการคลังเลยก็ว่าได้ค่ะ
สุปาปาตังสุโหติตังสุป
ซึ่งเขามีความเชื่อกันว่านะคะใครที่เคารพบูชาพระคลังเนี่ยก็
โน สุโมโหโต จะสุเยตัง
จะมีทรัพย์สินเงินทองนะคะ
พระมจาริสุป
แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
ทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง
ขณะนี้ก็ ประธานในพิธีนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่จากกระทรวงการคลังเนี่ยก็ ได้ร่วม โปรยดอกไม้นะคะ
ปณิติเต
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ใน
ป
พิธีเทชนวนในครั้งนี้นะคะ
ทักขินังปทักขินานิกตวะนรปัตตเต ปะทังกิเน สัพเพ
ซึ่งพิธีเทชนวนเมื่อกี้นะคะมวลสารเนี่ย
พุทธา ลัมปัจจาปัจเจกานัจ
ก็ มีทองคำนะคะทองคำแท้
ยังบะละ อรหันตานันจะเตเตนะรักขังพันธา
มูลค่า 5 บาทนะคะก็เป็น มวลสารที่ถูกหล่อหลอมเพื่อที่จะนำไป
มิสัพพะโส
เป็น
สา
ชนวนนะคะ
ธุ กับนับเป็นมงคลยิ่งนะครับในเมตตาบารมีธรรมท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีตลอดทั้ง ผู้บริหาร
สาธุนะคะลูกเพจ
กระทรวงการคลังและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพซึ่งได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในพิธีเทชนวนเพื่อจัดสร้างพระคลัง
พิธีเทชนวนก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งได้เมตตา จากท่าน
ในพระคลังมหาสมบัติเทพประจำกระทรวงการคลังในการในครั้งนี้
จากสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะคะเจ้าประคุณธงชัยนะคะ
นะครับหลังจากนั้นท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้ โปรยดอกไม้นะครับในส่วนเบื้องต้นนั้นด้วย
ด้านนี้นะคะก็จะเป็น
ซึ่งพิธีการในช่วงที่ประกอบพิธีนั้นพระสงฆ์9 รูปเจริญชัยมงคลคาถา
มณฑลพิธีนะคะ เราจัดที่ด้านหน้านะคะทางกระทรวงการคลังได้มา
เป็นที่เรียบร้อย ลำดับนี้ก็จะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จในส่วนเบื้องต้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังนะครับได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานสงฆ์ขอเรียนเชิญครับ
จัดมณฑลพิธีที่ วัดไตรมิตรวิทยารามนะคะ เดี๋ยวประธานในพิธีนะคะจะ ถวาย ไทยธรรมนะคะให้กับเจ้าประคุณธงชัยนะคะเพื่อที่
เสร็จแล้วจะได้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอีก9ท่านได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง9รูปบนอาสน์สงฆ์เบื้องหน้าพระสงฆ์นั้นไม่ต้องนั่งคุกเข่านะครับเพราะว่าตรงนี้พื้น ผมเปียกนะครับ สามารถน้อมถวายได้เลย
นะคะเดี๋ยวเราจะพา
ท่านแรกขออนุญาตเรียนเชิญนางสาวสุขสิริ
ไปดู
อภิญญานุวัฒน์
แท่นที่เราที่
รองปลัดกระทรวงการคลังหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านสินทรัพย์
ทาง มณฑลพิธีได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ท่านที่สองนายธีรลักษณ์แสงสนิท
ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะคะก็มวลสารทั้งหมดเนี่ย
รองปลัดกระทรวงการคลังหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้าน
ถูกหล่อหลอมเป็น ทองแท่งเป็นเงินแท่งเป็นทองแดงแท่งนะคะ
รายจ่ายและหนี้สิน ท่านที่สาม
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะนำไปเป็น
นายอัครรุต สนธยานนท์
มวลสารในการ
รองปลัดกระทรวงการคลังด้านบริหาร
ทำหล่อเป็นองค์ลอยพระคลังในพระมหาสมบัติ
5 นายวินิต
อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะนำไปเป็น
วิเศษสุวรรณภูมิรองปลัดกระทรวงการคลังห
ทำไปเป็นหัล่อไปเป็น
วหน้ากลุ่มภารกิจ
เหรียญ
ด้านรายได้
ให้สาธุชนได้
5นายเอกนิตินิติอันประภาส
ร่วม เช่าบูชากันนะคะ
อธิบดีกรมธนารักษ์
ซึ่งวันที่เปิดเช่าบูชาเนี่ยยัง
ท่านที่ 6 นางแพทริเซียมงคลวณิช
ไม่มี วันกำหนดมานะคะ
อธิบดีกรมบัญชีกลางท่านที่7นายธีรัตน์ อัตนวานิชอธิบดีกรมศุลกากรท่านที่8นางสาวกุรยาตันติเตมิตร
ลูกเพจได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมคะเสียงอาจจะ
อธิบดีกรมสรรพสามิต และท่านที่
แตกๆนิดนึงนะคะ
9 นายปิ่นสายสุรสวดีอธิบดีกรมสรรพากรนะครับขอเรียนเชิญทั้ง9ท่านได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในการถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง9รูปบนอาสน์เรียนเชิญครับ
พิธี เทชนวนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลูกเพจ ก็ขณะนี้นะคะคณะผู้บริหารนะคะ
ครับน้อมถวายได้เลยนะครับไม่ต้องคุกเข่านะครับเพราะว่าพื้นเปียกครับ สาธ
คณะผู้บุริหารนะคะจากกระทรวงการคลังก็ได้ถวายเครื่องไทยธรรมให้กับพระสงฆ์ทั้งหมด9รูปนะคะ
ครับเสร็จแล้วเชิญกลับอย่างที่นั่งรับรองนะครับ
ที่มาทำพิธี ชัยมงคลคาถาในวันนี้ด้วยนะคะ
สาธุแปลว่าดีแล้วสาธุแปลว่าเหมาะสมแล้วนะครับเป็นคาถาอนุโมทนาใหม่ที่เรา
สาธุร่วมกันนะคะลูกเพจเป็นพิธี
ได้ร่วมอนุโมทนากับท่านที่ได้เข้าประเคน
เป็นมณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะคะซึ่งเดี๋ยว
ลำดับนี้พระสงฆ์ทั้งนั้น
แอดมินอาจจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะว่า
จะได้อนุโมทนาขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพตั้งใจกรวดน้ำและรับพรครับ
จะมีการเปิดให้เช่าบูชา กันเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันทางหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะ
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
มา ร่วม กรวดน้ำ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ร่วมกันนะคะลูกเพจ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสย ถา ติโย วิวัจจันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวะตวันตรายโย สุขี ทีกายโยโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวะตวันตรายโย สุขีทีกายโยโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีกาโยโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจจามุตตานปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังเต อัตตลัตถะสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทสังหสัพเพหิยาติปิเต อัตตลัตถานสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทสังหสัพเพ ยาติปิเต อัตถังอัตถา สุขิตาวิโรลหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห
ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดอยู่ก็
ทัสสหสัพเพ
ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
อิยาติปิ รัตนัตยานุภาเวนรัตนัตยเตทัสสะทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุอเสสโตจยเสทธิธนาราพังโสเทียมภาคยังสุขะปะดาสิริอายุจวันโนจะโภคาพุทธิจยสวะสัตวัสสาจะอายุจะทิวเศรษฐิภวันตุเตภวตุสัพพมะคันธราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะ โสทิภวันตุเต
สาธุซึ่งบัดนี้พิธีการได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการคลัง
โอเค พิธีก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกเพจ เดี๋ยวปลัดกระทรวงแล้วก็
ท่านนวรนแสงสนิท
ท่าน
ได้กราบพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาเสร็จแล้วจะได้กราบลาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานสงฆ์ครับ
ประธานพิธีเจ้าหน้าที่ จากกระทรวงการคลังก็จะกราบลาพระรัตนตรัยนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นพิธีเทชนวน หล่อพระคลังในพระคลังมหาสมบัติในวันนี้แล้วนะคะซึ่งปลัดกระทรวงการคลังก็ได้ กราบลาพระรัตนตรัยแล้วในขณะนี้นะคะลูกเพจค่ะ ร่วมอนุโมทนาสาธุกับ ลูกเพจทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็จะได้ไปกราบลาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี
เดี๋ยว
ซึ่งพิธีการในวันนี้ในนามกระทรวงการคลังต้องกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี
อันวรนนะคะปลัดกระทรวงการคลังก็ จะกราบลา สมเด็จเจ้าประคุณธงชัยนะคะ
กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางประธานสงฆ์ที่ได้เมตตา ในการประกอบพิธีเทชนวนเพื่อจัดสร้างพระคลังในพระคลังมหาสมบัติเทพประจำกระทรวงการคลัง
ซึ่ง วันนี้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะคะสมเด็จเจ้าประคุณธงชัยก็ได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีในวันนี้ด้วยนะคะ
ในวันนี้ตลอดทั้งคณะสงฆ์ วัดไตรมิตรวิทยาราม ทั้ง 9รูปนะครับที่ได้เมตตาในส่วนนี้เช่นเดียวกัน
เป็นเมตตาจริงค่ะลูกเพจคะ
และขออนุโมทนาบุญกับสาธุชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในพิธีการทุกท่านนะครับเมื่อเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านใดมีความประสงค์จะขึ้นไปกราบ
มีสาธุชนหรือว่าลูกเพจท่านใดเป็น ลูกศิษย์ เจ้าประคุณธงชัยไหมคะ เข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุกัน
หลวงพ่อทองคำ ชั้นบน ของพระมหามณฑป
ได้นะคะลูกเพจคะ
เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาก็ขอเรียนเชิญนะวันนี้นะว่าเป็นมงคลยิ่งที่ทุกท่านได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในพิธีเทชนวนเพื่อจัดสร้างพระคลังในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็ พิธีเทชนวนเพื่อที่จะนำไป สร้างพระคลังนะคะ ในพระคลังมหาสมบัติก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะครับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จบอกว่า เศรษฐี
วันนี้
ทำบุญฝนตกยาจกฝนแล้ง
ได้รับเมตตาจากเจ้าประคุณธงชัยนะคะมาเป็น
เมื่อเช้าฝนโปรยปลาย ดับร้อน
เจ้าพิธีสงฆ์ในวันนี้นะคะลูกเพจคะ
ในส่วนหนึ่งนะครับ
เป็นพิธี
ที่ทาง
มงคลมากๆเลยค่ะลูกเพจ
กระทรวงการคลัง ได้ร่วมพิธีในวันนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่จะขึ้นไปกราบสักการะหลวงพ่อทองคำพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง
พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรชั้นบนมหามณฑปครับ
ด้านบนนะคะก็จะเป็น ที่
อยู่ชั้นบนมหามณฑปท่านใด
ประดิษฐานนะคะ
ไม่สะดวกในการขึ้นบันได
พระรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก
ด้านใน มีลิฟต์นะครับ มีลิฟต์บริการ
แหล่งหนึ่งนะคะที่ทั้งชาวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยก็มา
เข้าไปชั้นล่างของพระมหามณฑปนะครับ ขึ้นลิฟต์ไปได้เลย
เที่ยว แล้วก็มา
ที่วางรองเท้าก็มีเจ้าหน้าที่ของทางวัดไตรมิตรให้คำแนะนำนะครับว่าถอดรองเท้าไว้ตรงไหนอย่างไร
ร่วม มาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะลูกเพจ เพราะว่าอยู่ ย่านเยาวราชนะคะวัดไตรมิตรวิทยาราม
เข้าไปด้านล่างของพระมหามณฑปนะครับ ขึ้นลิฟต์ได้เลย หรือว่าท่านใด ที่เชื่อมั่นในเรี่ยวแรงของตัวเองนะครับ
ก็พิธีเทชนวน พระคลังในพระคลังมหาสมบัติก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ขึ้นบันไดด้านหน้าก็นะครับ
วันนี้นะคะก็พี่แพะนะคะบก.เศรษฐกิจก็ มาร่วมพี่แพะคะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ เทพแห่งประจำกระทรวงการคลังหน่อยได้ไหมคะนิดนึง
พระคลังในพระคลังมหาสมบัตินี่เป็นเทพประจำกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ชื่อของท่านเนี่ยถือว่า มีความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมากระทรวงการคลังเนี่ยได้ทำพระคลังในพระคลังมหาสมบัติมาแล้ว2รุ่นนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเมื่อ 13 ปีที่แล้ว แล้วก็รุ่นที่2สักประมาณสักปีกว่าๆที่ผ่านมาปีนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่3นะครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่3ใช่ไหมคะ
แต่รุ่นนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นเพราะว่าจะมีการ ทำพระคลังองค์พิมพ์ลอยตัว
องค์พิมพ์ลอยตัวก็คือเป็นองค์ยืนใช่ไหมคะ
ซึ่งเป็นพระบูชาองค์ยืนครับที่ผ่านมาจะเป็นองค์5 เหรียญ ในรุ่นที่สองนะครับแล้วก็รุ่นแรกนี่ก็มีองค์พิมพ์ลอยตัวเหมือนกันแต่หายากละจำนวน
รุ่นแรกนี่หายากแล้วใช่ไหมคะ
หายากและราคาแพงมาก
ราคาแพงมากซึ่งลูกเพจถามว่าหาบูชาได้ที่ไหนคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
อ๋อพรุ่งนี้จะมีแถลงข่าวเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็จะเปิดจองวันที่ 24 กุมภาพันธ์
เปิดจองวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะลูกเพจเดี๋ยวเราจะอัปเดตขึ้นหน้าเพจเราเนาะพี่แพ้เนาะ
ครับอย่างต่อเนื่องเลยครับเพราะว่าอยากให้มีเก็บไว้ที่บ้านนะครับถือว่า เป็นเทพที่มีสิริมงคลกับตัวเองกับครอบครัวมาก
พี่แพะมีบูชาไว้หรือยังคะ
มีเรียบร้อยแล้วครับผมมีครบทุกรุ่นครับ
ว่าแล้วทำไมพี่แพะถึงรวยอ๋อเพราะอย่างนี้นี่เองบูชาพระคลัง
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะก็พิธีเทชนวนพระคลังในพระคลังมหาสมบัติก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกเพจก็เดี๋ยวจะเปิดบูชากันในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะถ้ามีอัปเดตยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตขึ้นไปที่หน้าเพจ ให้ดูกันนะคะซึ่งพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าว ว่าทำทั้งหมดกี่องค์เปิดเช่าบูชาได้ที่ไหนเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งขึ้นที่หน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดพิธี มงคลในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มงคลมากๆนะคะเป็นพิธีเทชนวนพระคลังในพระคลังมหาสมบัตินะคะซึ่งเป็นเทพ ประจำกระทรวงการคลังค่ะใครที่มีบูชาไว้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเงินนะคะซึ่งคำว่าคลังเนี่ยก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของการเงินของเงินทองของความประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะแล้วก็บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่3นะคะซึ่งทำมาทั้งหมดแล้ว3รุ่นนะคะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่3เดี๋ยวรายละเอียดการเปิดเช่าบูชายังไงเนี่ยแอดมินจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ